เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะฮะก็มาถึงโลกหกแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับก็หวังพึ่งท่านไอเซนเหมือนเดิมนะครับหวังว่าท่านไอเซนจะช่วยผมเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันโลกหก จะเป็นอย่างไรนะครับมาแบบตึงๆอีกแล้วครับป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป ปึ๊บพร้อมบวกมากพร้อมบวกมาก มันยากเหลือเกินนะครับไม่ผ่านสักที แม่งเอ้ยหมันไส้ หมันไส้ อืม เออสวย โอเค คือขออ่ะ ขอให้แบบว่าเล่นตัวแท้งเราเหอะ ไป
Let's begin.
อ่าเอาเอาน้ำแข็งนี่อือหือ
Stand down.
โอ้น้ำแข็งมันแข็งเหลือเกินเฮ้ โอเคเรามีเกาะนะฮะโชคดีชิบเป่งแล้วเรามีเกาะ อ่าโอ้โหอันนี้ผมต้องต้องกาดว่ะต้องกาดเพิ่มโล่ให้เพื่อน แล้วก็เอานี้ยิงไป แล้วก็ใช้นี่โอเคน่าจะตายนะ โอ้โหเหลือทำไม <laughs> โอเค ลูกนี้น่าใช้ไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราใช้รัวๆไปเลยดีกว่าธนูเราอะ จะได้เขาเรียกว่าอะไร พอใกล้ๆเราค่อยไปเก็บตอนใกล้ๆเทิร์นแล้วกัน โอเค โอเค อืมเบรกเรียบร้อยลุย ลุย อืม เฮ้ยลืมลืมการดเลยเวรแล้ว โอเคโอเค โอเคไปไปไปเลย สองอันเน้นๆ โอเค ไป ไป อันติด้วย อือ ผมเห็นคนอื่นเขามีเซเล่กันผมไม่มีว่ะผมไม่ได้เปิดเองแหละ <laughs> อย่าว่าไม่มีเลยกูไม่ได้เปิดเอง อุ๊ยไม่ติดด้วย
Pretty good crowd today.
อืมคือผมอยากได้จินหยวนไง ผมชอบจินหยวนมากกว่ามันเท่ไงเออแต่ก็อยากได้นะเซเล่อะ แม่งเอ้ยเอาไงดีวะหรือว่าเราควรเปิดดีวะเพราะเราแบบมองไม่ผ่านทีไงคนอื่นเขามีเขาก็ผ่านไปหมดแล้วอะ อ่าอากาศไปเหมือนเดิม อืม เอาดิ โอเคเรียกมาก็โดนอะบอกเลยเรียกมาก็โดน เรียกมาก็โดน ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก โอเค อืม
Pretty good crowd today.
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ
Not a child. Nap time.
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ เออเก็บเก็บก่อนโอเคสวย การดวะโอ้โหมันต้านอีกแค่ต้านบ่อยเหลือเกิน เอามาอีกก็ไปครับ มาอีกก็มาเรื่อยๆครับ เออมาดิมาดิ อืม อืม ติดไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยติด เฮ้ยทนายเซนแข็ง เรียบร้อย
Turn it up.
ข้างในข้างในเซนแข็งไปแล้ว
Fight it or rock with it. Time for a shot. Nap time.
อ่าหน่วงมาหน่อยหน่อยมันติดหน่วงเยอะช่างมัน ติดหน่อยเดี๋ยววะ เออ อืม อืม มาดิ มาดิ โอเคเราเก็บได้แล้วนะ มันใกล้ตายแล้ว อ่าโอ้โหตีธรรมดาเหอะ เบรกไป อืม โอเค โอ้โหไม่เคยติด ไม่เคยติด เราห้ามเอามาเด็ดขาดนะเว้ย โอเคให้มันใช้มา โอเค อืม อุ้ย อืม ไม่ไม่อืม อืมโอเคจบ อ่ะ มา เทิร์นสองแล้วไอท่านไอเซนเก็บมาเลย อืม บอกแล้วท่านไอเซนเกิดมาเพื่องานนี้ อืม อ่า เราใช้เลยดีกว่าไหม เราใช้ไปเลยดีกว่าวะ อย่างน้อยก็ ลบมันให้ได้เยอะที่สุด เบรกสวย เอาไปดิครับ สวย เฮ้อแข็งไปแล้ว
Time for the main event. Keep up.
แข็งเหรอแข็งเหรอฮะ
Fight it or rock with it.
อืม ไปได้อีกว่ะ ถ้าอีกก็ต้องเอาอีกดิ โอ้โห เอาแล้วของจริงแล้ว เออ มันเร่งแล้วมันเร่งแล้ว โอ้ย โอเค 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 เหลือหนึ่งเองว่ะเราต้องเก็บ ตีธรรมดาแล้วกันเราต้องเก็บไว้ว่ะ เราต้องเก็บไว้ให้ตัวนี้นะฮะ
Keep up.
โอเค โอ้ยเอ้ย อืมเบรกสวย
Take more than medicine.
อ่า เติมเลือดหน่อยดีกว่าไหมรู้สึกแบบจะตายยังไงก็ไม่รู้ว่ะ โอเคยิงไป อืม
This song's for you.
อืมอืม
Let's rock. Stop right there.
อุ้ย
Formation.
มันเร่งอีกแล้ว โอเคสวย เร่งมา เร่งมาเร่งมาดิเร่งมาบ่อยๆ โอเค อือท่านไอเซนแข่งไปแล้ว อุ้ย เราต้องเอาฮิวไอ้ท่านไอเซนกลับมาว่ะ อ่าผมว่านี่ผมโล่ดีกว่าวะ คือเราต้องโล่ให้เพื่อนนะฮะ อันติก็ไม่ตีดิโอเคสวย อ่าธรรมดาเนาะแล้วก็อันติได้อยู่นะ ไป เฮ้ยเราไม่น่าใช้อันติเลย <laughs> เราน่าจะเก็บไว้นะฮะ โอ เค
Time for the main event. Turn it up.
อืมใช้ไปเลย
You can fight it
ใช้ทุกอย่างนะเดี๋ยวมันใช้อันตินะ
with it.
โอเคสวย นั่นไงกูกะแล้ว กูกะแล้วไม่มีผิด <laughs> กูกะแล้วไม่มีผิด อืม ทันไหมวะ เหมือนจะไม่ทันนะ โอ้ไม่ทันวะ คือน่าจะไม่ทันนะฮะ โอ้โหไม่ทันว่ะเพื่อน จะหายตายไปเนี่ย เฮ้ย อืม มันไม่ตายอยู่ดีอะเพื่อนเอ้ย กาดไว้ เออ กูเตรียมใช้ทำให้ตายเลย <laughs> กูเตรียมเติมเลือดเลยกูกดย้ำๆเลย เออ
Just a little something.
แม่ง
Nothing of it.
เออโอเคโอเค
Pretty good crowd today.
อืมอืมนี่ผมว่าผมเบรกได้อยู่นะผมเก็บ skill ไว้ดีกว่า เปลี่ยน skill ให้ท่านไอเซนท่านไอเซนปราดปาดแปรดเออ เฮ้ย โอ้ เบรกมันก็ไม่ตายอะ เฮ้ย อย่าดีกว่า <laughs> กันเรื่องเงินอย่ามาหัด อย่ามาเด็ดขาด <laughs> ค่อยๆไปค่อยไปจะตายแล้ว นี่แหละของจริง โอเค สวย
Back off.
อุ้ย เออ อุ้ย โอเค โอเค สวย
I'm fresh.
โอเค อ่าเอาเบรกก่อนเลยมึงก่อนเลยตัวแรก มันตายอยู่แล้วนะครับ ตั้งหัวมันนะ
Nap time.
อ่าอ่ะเรามีทั้งสองอันนะผมว่ายังไงก็เบรกได้นะฮะ โอเค เฮ้ยผมว่าอืม เอานี่ไป โอเคเบรกก่อน
Time for the main event.
มึงตายแล้วทีเหรอวะ
Keep up. Not each other.
โอ้โหอึดเหลือเกิน
You can fight it
เกินไปไหม
or rock with it.
เออโอเคเหลือตัวเดียวแล้วนะฮะ ก็ อยู่เลือดดีกว่าวะป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวตาย
Ready to jam.
อืม สวย โอเคมาเอามาไม้ไหนโอเคมามามา ไปเหมือนเดิมสเต็ปเดิมนะธนูปักรัวๆ พอล่าสังหารนะ โอเคใครวะอุ้ยโอเค
Pretty good crowd today.
เหมือนเดิมครับอันนี้ก็ ไป อืมหิวไม่ได้อยู่ดี อ่าไม่ได้ โอเคกาดมาเฮ้ยได้อีกอันหนึ่ง เก็บก่อนดีกว่า กาดมา กาดมา โอเคสวย สวยงาม เอาเพื่อน แม่งเอ้ย <laughs> ไม่น่าจะเบรกทันนะ
Ready to lose yourself?
อ่ะลองดูที่ใช้ให้หมดก่อนดิทันวะ
Or rock with it.
ดูแล้วไม่น่าทันนะ
Nap time.
ไม่น่าทันครับเพื่อนๆ ดู อ่ะมากาดไว้เลย กาดอีกอะกาดทุกรอบ เออ
Judgment of eternal winter.
โอเคฮิวเลยครับแล้วกดฮิวยับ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 เลย เออ สวยสวย อืมน่าจะเบรกได้นะ
Not each other.
อ่าอืมใช้นะเราต้องใช้อย่างเดียวตัวตัว เอ็ม ซี เราต้อง กางโล่ตลอดเวลานะครับให้เพื่อนๆ เฮ้ยนี่ผมล่อให้มันใช้ท่าไม่ตายดีกว่าวะ มันจะเบรกโดนเบรกแล้วไง โอเค อ่า เออ
I'm fresh.
อ่าฮิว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 กลับมานะฮิวกลับมานะ
Better.
โอเค ตั้งโล่ไว้ตั้งโล่ไว้ เฮ้ยแม่งเอ้ยทุกรอบอืมทุกรอบเลยมึง อืม อืม
Not each other. Nap time. Pretty good crowd today.
ตั้งโล่ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งโล่อย่างเดียวครับ โอเคมันน่าจะจบแล้ว โอเคอย่างนี้น่าจะจบแล้วธนูเราปักแรงมาก โอเค โอเคครับไปสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเออกูก่อนเลย กูก่อนเลย อันแน่กูก่อนเลยกูขอเปิดก่อน เออ อ้าวโอเคเฮ้ยตอนนี้โอเคว่ะ สองเหรอ อืมโอ้โหตัวเอกเราติด เอ็ม ซี เราติดน้ำแข็งเราต้องไปช่วย เอ็ม ซี เราก่อนนะ
Time for a shot.
ไปฮิว เอ็ม ซี กลับมาก่อนไอ้นี่มันมันต้องต้องกลางโล่ทุกรอบอ่ะ คือมันต้องป้องกันเพื่อนนะฮะไม่นั้นเพื่อนตาย
Turn it up!
สวย ไป
You can fight it or rock with it.
โอเค เอ็ม ซี อย่าห้ามห้ามห้ามเด็ดขาด ตั้งโล่ไว้ เออ ใครว่าเอ้ยแม่งโอ้ เฮ้ย สามรอบไปเหรอ ผมกำลังนั่งเล่นอยู่นะฮะแล้วก็เฮ้ย อยู่ดีเหมือนมันจะผ่านว่ะก็เลยอัดคลิปสักหน่อยเล่นมาหลายรอบแล้วคือแบบเล่นนานมากสำหรับโลกหกนะฮะก็เดี๋ยวผมสู้มาจนถึงบอสมันเลือดหลอดสุดท้ายแล้วก็เลยว่าเอ้ย ไหนๆเราก็จะ ไม่รู้ว่ามันใกล้เคียงสุดแล้วก็ขออัดคลิปไว้หน่อยแล้วกันมาเดี๋ยวนี้ก็ ลุ้นไปด้วยกันครับว่า จะ เรียกว่าอะไรจะผ่านไหมสำหรับทีมทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมทีมฟรีหมดเลยนะก็มาลุยกันเลยฮะ โอเคไป เล่นค่อยๆเป็นค่อยไปนะเพราะว่าเราก็โดนตึงเหมือนกันนะหืมก่อนนะ อ่าโอเคไป
Keep up!
โอเค อืมอู้เจ็บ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  ไป ธนู ธนูอีกทีนึง เออ อุ้ยมันอันติหรอ
No manners, huh?
มันอันติแบบนี้จะทันไหมครับแอสตาเอาหน่อย
Song's for you.
อ่าแอสตาเร่ง ไป
Greetings ordained by those stars. Give these trailblazers your
คือถ้ามันโดนอันติเราก็เจ็บเหมือนกันนะหรืออาจจะตายได้เลยนะฮะ โอ้โคตรแรงเลยอันติมัน อุ้ย ยังไงก็ต้องป้องกันนะฮะ มีทางเดียวคือต้องป้องกันนะ อุ้ย
Ready to lose yourself?
กูใช้ก่อนเลยแล้วกันกูไม่รู้ว่า
You can fight it
ได้ไหม
or rock with it.
แอสตามาอีกเหรอ ตายไหมวะ
Who will it be?
เบรกไม่ใช่ตายดิเบรกได้ไหมเฮ้ยอีกทีนึงเออโอ้โหเอต้า ยอด เบรกได้แล้ว
Time for the main event.
โอ้สุดยอด
Not each other.
โอเคอันนี้ก็ฮิว เอ็ม ซี กลับมานะฮะ
That's better.
โอเคแล้วเราก็ ไปโล่สวย โอเคเหมือนเดิมครับ step เดิมเลยธนูมา อุ้ยครึ่งหลอดแล้วโอ้นี่คือมาไกลที่สุดตอนที่ผมเล่นแล้วนะ เฮ้ยไม่ ulti เยอะเหรอ เฮ้ย ulti มันจะเยอะ เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้มันใช้ ulti ถี่ไปว่ะ <laughs> เฮียคิดถึงผมไหม มึงใช้ ulti ถี่ไปปะวะเพื่อน อืม ไม่ใช้โคตรถี่เลย โอเคเอต้า ulti ไป
Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
โอเคอันนี้คือหาโอเคทันปะวะ ยิ้มก่อน เอ็ม ซี เหรอเฮ้ย เอ็ม ซี เบรกทันไหม ไป อันติ สายฟ้าลองเสี่ยงดูมันต้องลองเสี่ยงเออผมว่าทันเว้ยเพื่อน อืม อืม ทันไหมดู โอเคโอ้โหทันอีกแล้ว <laughs> เบรกทันอีกแล้ว มา ยั่วมายั่วไหมหมดโอ้โหเออ เอ้ย โอ้โหมันจะอะไรนักหนาวะโอ้ย วนตีแล้วเหรอ ไม่งานตีแก ไม่งานตีบ่อยจัง แม่งเลย คือมันตีบ่อยมาก วันนี้เราต้องเอาโล่ก่อน อุ้ย อืม คือเราโดนตีเรามีสิทธิ์ตุยเลยนะเพื่อน
Ready to lose yourself? You can fight it
เรียกว่ามีสิทธิ์ตุยเย่ เลย
or rock with it.
โอ้โห อ่า ว่าเรา เราใช้ท่าไม่ตายก่อนผมว่ามีสิทธิ์ตายได้เลย
Pretty good crowd today. Let's rock.
อืม เบรกไม่ทันนะตายไหมเนี่ย
The show.
โอ้ตายบ้าเอ้ย
Could I look?
คือ
What guided you?
เฮ้ยแต่เราจะเสี่ยงเล่นต่อไหม ลองดูนะฮะ
Everything is ordained by the stars. Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
เราเบรกมันได้นะ อันนี้คือเบรกได้แน่นอนนะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราเบรกมันใช่ไหม ว่าเราใช้ skill นี้กันก่อนปกป้องเพื่อนก่อน อ่าใช้ ulti เลย แม่งเบรกอย่างนี้แหละ โอเคแล้วก็ธนู สิบสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่งควรเราใช้เลยเรามีโอกาสแบบน้อยมากแล้วเพื่อนไป เฮ้ยผ่านมาเนี่ย ผ่านมาเนี่ย อุ้ย แม่งเอ้ย ว่าเอาโอเคเราใจเย็นๆนะเราปกป้องแอตตาก่อน โล่มาโอเคสวย โอเค เฮ้ย โอ้ยมากเลยโอ้ โห คือผมแม่ง โอ้เกือบแล้วคือเมื่อกี้ทำไมไม่แตกออกมานะผมเรียบร้อยตุยฮะโอ้โห คือแบบต้องบอกว่าหืดขึ้นคอเมื่อนแม่งอย่างตึง โอ้โหดูสภาพดีผมแม่งเกือบไม่รอดแล้วแบบ ผมมาเปิดกาชามาดูดิ <laughs> มีนั่นไอเซนหลุดเลทครับน้องเซเล่ก็ไม่ได้ครับได้น้องฟื้นฟูมาเองไหวลู่มาก็โอเคถ้าเกิดว่าในทีมวันนี้ผมมียูสองตัวแล้วนะก็โอเคนะเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้แทนเลยนะครับก็โอ้โหว่าจะผ่านได้ตัวห้าดาวเราก็ไม่มีนะเซเล่เราก็ไม่มีนะโอ้โห คีย์หลักอยู่ที่แอสตาเลยแอสตาของจริงผมบอกเลยแอสตาน้องของจริงนะครับแล้วก็ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพรนะผมใช้พรล่าสังหารนี่ผมใช้ไปเลยนะ ใช้ไปเลยครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหหาเลย attack ฟื้นฟูพลังงานก็ไม่ได้ นะโอ้ โอ้ โอ้กากหมดเลยครับโอ้ attack เหรอ เฮ้ยเฮ้ยแต่โอเคโอเคดีกว่าไม่ได้เลยเลยเฮ้ยอีกทีที่ อีกทีได้ไหมอันนี้มันดีบหรอ เฮ้ยเราผมว่าอยากได้เซตป้องกันเหมือนกันนะใช้ไปเลยดีกว่า โอ้เอยเออโอเคโอเค ผมจะใส่ให้กับ เอ็ม ซี เราเพราะ เอ็ม ซี เรามันเน้นพลังป้องกันอยู่แล้วครับโอเค ไปครับผมไป เดี๋ยวพาไปดูนะว่าผมใช้อะไรบ้างนะโอ้โหไม่คิดจะผ่านนะเนี่ย โอ้โหนี่ครับผมก็เป็นทีมทีมนี้เลยนะฮะโอ้ยไอ้ตายเด้อกว่าจะผ่านได้นะทีมผมต้องบอกว่าเป็นทีมฟรีที่แบบลุ้นระทึกบอกผมแนะนำนะใครเล่นทีมนี้ถ้าเกิด คุณมีทีมเหมือนผมนะก็ใช้ได้นะครับในส่วนของแอสตานะครับอัพเลยทุกตัวเนี้ยห้าสิบอัพให้หมดเลยครับแล้วก็เน้นเลยครับพรล่าสังหารทำยังไงก็ได้ให้คุณได้แต่พรล่าสังหารผมอะ ผมใช้พรนี้นะเอ้ยผมเรียกมันถูกปะวะน่าจะถูกอะผมสับสนระหว่างพรล่าสังหารกับพรทำลายล้างนะแต่น่าจะถูกแหละคือรูปเนี้ยครับไอ้รูปที่มีธนูอะ แล้วก็แล้วก็เขาควายเขากวางเนี่ยเอาให้เต็มเลยเอาให้ได้เยอะที่สุดที่จะเอาได้นะฮะก็มาอัดคลิปแบบไม่คิดว่าจะผ่านไงผ่านเฉยเลยนะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็ หุ้ยสะใจว่ะผ่านด้วยตัวฟรีนะครับผมผมก็เอาเป็นว่า นะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม